ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่น ทำสิ่งใดจงรู้ร่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย จุนีเซิงอยู่คอยเลอ จุนีเซิงอยู่คอยเลอ จุนีเซิงอยู่จุนีเสียงขานจุนีเซิงอยู่กว้างวิง มาริกายังบาตี มาริกายังบาตี มาริกา ยังมาริกายัง มาริกา ยังบาตี Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday แด่ลำดวนน้องรักนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สวยวันสวยคืน จะได้ตามน้องไรอันไปได้ทุกที่ที่น้องไป มีความสุขมากๆนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ